สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผม TarekxD และอยู่เกม Dragon Ball Xenoverse ภาคที่สองอีกแล้วนะ วันนี้เรามาผมก็มาสอนวิธีการได้ Super Saiyan God แบบฟรีๆกันนะฮะ ซึ่งตัวเกมก็ได้อัปเดตฟรีมาตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาทำอ่า <laughs> ขั้นแรกนะฮะในการได้ Super Saiyan God เราต้องเอ่อเรียนกับพวกอาจารย์ให้ครบ ให้ครบระดับ level max ให้หมดเลยอะมีอยู่ห้าคนนะที่ต้องเรียนได้แก่ อ่าเนี่ย มีโกคู level max แล้วเห็นไหม แล้วก็โกเทนคูส แล้วก็ปัง แล้วก็กูฮังแอนวีเดล แล้วก็เบจิต้านะ พอเรียนทั้งอาจารย์ทั้งห้าคนครบแล้วนั้นเราก็มาในส่วนของนี่แท่งอัญเชิญดราก้อนบอล แล้วก็อัญเชิญออกมาเลยจงมาเถอะเทพเจ้ามังกร นี่ โอเค นี่ก็เลือกพร เฮ้ยโอเค นี่ฮะ เราเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะนี่ไงอันนี้ใน Super Saiyan God แล้วก็เลือกโหมดอันนี้ไปเลย ใช่ปึ๊บโอเค นี่ฮะ หลังจากที่เราขอพรแล้วจะขึ้นหน้าอย่างนี้แล้วนะ นี่ปึ๊บ พอขึ้นอย่างปุ๊บปุ๊บ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วนะฮะ ก็วิ่งไปหาท่านบิวเลย ซึ่งท่านบิวน่าอยู่เนี่ย อยู่โรงเรียนนี่แหละ ไม่รู้ทำไม โอ้ลอร์ดวิรุส แล้วก็เราคุยกับท่านบิวปุ๊บ นี่แล้วแค่นี้เราก็ได้ในส่วนของ Super Saiyan God มาแล้วนะฮะ นี่ ได้มาแล้ว Super Saiyan God yes นี่ female ชึบ โอเค นั้นเดี๋ยวเราตัดไปดูในส่วนในนั่นแหละโหมด training นะ ว่า Super Saiyan God เป็นยังไง ไปกันเลย เอาละครับ หลังจากที่เราเข้ามาในโหมดของ training แล้วก็มาลองเลือกนี่ Super Saiyan God นะเท่ นี่นะฮะหลังจากแปลงร่างสีแดง ในส่วนของ Super Saiyan God นะฮะ รู้สึกจะเพิ่มแค่ Basic Attack นะ เพิ่มแค่ไหนลองดิอืม นี่นะก่อนก่อนแปลงร่างปุ๊บ หลังจากแปลงร่างเป็น God นี่ เท่ปึ๊บ damage ตีปกติ อ่า แรงขึ้น ปึ๊บสามพันแปดแล้วล่าง God ล่ะ เสื้อ God ไหนสิ ก็แรงขึ้นดีกว่า อ๋อ ว่านายเป็นบ็อกโซบีต้า อ่ะไม่เป็นไร อืมปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ย ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ฮาเมฮาเม ยัดอีกอ่า ก็ประมาณนี้นะในส่วนของ Super Saiyan God ที่เขาอัปเดตมาให้ฟรีๆนะ งั้นเดี๋ยวลองเอาเดี๋ยวลองเอา Super Saiyan God นี้ไปสู้จริงกันเลยนะครับเอ้ยตัดไปที่ quest อ่ะเดี๋ยวเข้ามาอยู่ในส่วนของ quest แล้วนะ นี่มันก็ชาร์จได้เต็มก่อนเลย ชาร์จต่อชาร์จ โอเค เดี๋ยว นี่กับอันนี้ไปเลยก็แล้วกัน ไปข้างล่างเลย อืมเท่ ฮึบ ท้าต่อยหน่อย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก่อนแล้วกัน อืม เท่มาก เท่มากเฮ้ยกันได้เหรอ ไอ้ อุ้ยโดน สวยเลยโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่ Super Saiyan God นะเฮ้ย บีม หมดก๊อกเลย เอ้า สุโกคูแตกว่ะ no นี่ โอ้โหอย่าลิงอย่าเล่นท่านั้นมันเจ็บ ยัดไปแตกนึง บอลกิกกี้ เฮ้ยโดนเลย อ๋อ ปั๊บปั๊บปั๊บ อย่าใช้ ทำไมตีไม่เข้า บีต้าแตกด้วย no no นี่ก๊อตนะเฮ้ยไอ้ก๊อตแตก นี่หิวแม่งไอ้ยา เจอผู้เล่น เก่ง ผู้เล่นมันแรง นะรู้สึกต้องโตนี้ก่อนแล้ว ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เกือบแตกเลย โอ้ยโดน
こいつのどこにこれほどのパワーが隠されていたんだ。
ยัดไปจะได้จบไวๆ
ここまでやられるとは。
อีกทีนึงเค เนี่ยอยากไปไวๆก็ประมาณนี้ <laughs> ยัดไม่ตาย นี่ออร่าในการชาร์จไซยากอสเข้ามาเท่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  แต่มาเด็ดฟรีด้วยเยี่ยม ปึ๊บรีบไป ปั๊บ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  โอ้ยโดน เจ็บ
やるじゃない。
นี่นี่นี่ นี่ทำไม่ต้องไม่ห้า แตกคู่
この程度の攻撃で終わりか。
มากินนิ้วล่างโกคู
このギニュー様の真の力を見せる時が
อ่า ยัด อ้าวกินไปนั่งซุปเปอร์ไซย่าได้เฉยเลย ยัดเลยกัน โอ้ยไม่โดน หาไม่ได้ไม่ฮะ โอ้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  จบ อ๋อยังไม่จบอีก โอเคยังไม่จบช้าในเต็มแล้ว เดี๋ยวก็รีบไป ทางนี้ ใช่ป่าวะ โอเคใช่ ติ๊ง
まったく人をイライラさせるのがうまいやつらだ。もうここまでだ。
โอ้ยเฮ้ยเปิดก่อนเลย อ้าววับมันนี่ใส่ฉันอีก
な、
ขาไม่ไม่ห้าเจ็บ เจ็บหนักหนัก
思っていたよりずっと強いようだ。
กัปตันจีเนียวโกโคอีกแล้วหมดอีกแล้ว
俺の敵じゃない。
ยัดแทงหลัง ฟรีซาสะ ปั๊บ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  ไอ้บักกีนิว ปั๊บปั๊บปั๊บ ชับชับปั๊บ เฮ้ย ไอ้ยา อืม อืม ฉาไม่ไม่ฮะ ยัดแรงแรง จบ โอเค ไม่ drop ดราก้อนบอล แย่จัง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของ Super Saiyan God ที่ได้จากการอัปเดตฟรีในครั้งนี้นะ ไม่จะฟรีก็ฟรีแต่ต้องไงนะทำ quest นิดหน่อยเอง ไม่เป็นไรหรอกของฟรีนี่พอดีแล้ว แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย ยุ่ง เจอกันในคลิปหน้านะ เย้